อยากรู้ไหมครับ เครื่องดีดบ้าน ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการทำ วงจรเป็นแบบไหน หลักการทำงานเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับการทำเครื่องดีดบ้านนะครับผม สิ่งแรกที่เราควรต้องรู้เลยคือรู้เรื่องของ แรงนะครับผม ในการใช้กระบอกแต่ละตัวนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เครื่องดีดบ้านเนี่ยก็ใช้ตั้งแต่ 20 ตันเป็นต้นไปนะครับ ยันถึง 100 ตันนะครับผม ก็แล้วแต่เสาของตัวบ้าน ว่าเราจะยกขนาดบ้านเนี่ย 1 ชั้นหรือ 2 ชั้นนะครับ แต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยเห็นเกิน 40 ตันนะ ผมก็จะเห็นอยู่แค่ประมาณ 20-40 ตันประมาณนี้นะครับผม ในการออกแบบดีไซน์นะครับ เครื่องจักรแต่ละตัวนะครับ ต้องรู้แรงเป็นอันดับแรก ส่วนที่2นะครับก็คือความเร็วนะครับ ความเร็วเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดขนาดของมอเตอร์นะครับ บวกกับแรงที่เราได้มานะครับผม เราก็จะรู้ว่าขนาดของปั๊มและมอเตอร์เนี่ยควรมี ขนาดเท่าไหร่นะครับ แต่ความเร็วในเครื่องดีดบ้านเนี่ย มันค่อนข้างช้านะครับ แทบจะ ขอให้ขึ้นก็พอนะครับผม แทบจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องความเร็วเลยนะครับ เพราะฉะนั้น บางทีนะครับ บางทีในการออกแบบเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้วงจร high low เสมอไปนะครับ high low เนี่ยจะประกอบด้วยปั๊มใหญ่และปั๊มเล็กนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เครื่องดีดบ้านเนี่ยจะใช้ปั๊มเล็กลูกเดียวเลยในการยิงให้กระบอกตัวใหญ่ๆเนี่ยขึ้น ทีนี้ ก็มาในเรื่องส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของงบประมาณนะครับ ในการจะออกแบบตัวชุด Power Unit ตัวหนึ่งเนี่ย ก็ปั๊มเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับ ที่จะกำหนดราคาว่ามันจะแพงหรือไม่แพง ถ้าเราใช้ ตัวปั๊มดีนะครับผม มันก็จะแพงในส่วนตรงนี้นะครับ ปั๊มดีเนี่ยในที่นี้ก็หมายถึงพวกปั๊มตระกูลพวก High Pressure นะครับ ถ้าเป็นของ Rexroth ก็พวก R4 ถ้าเป็นของ Atos อย่างเงี้ยครับ ก็เป็นพวก PV ต่างๆนะครับผม <coughs> เป็นพวกปั๊ม High Pressure นะครับ ก็ดูตามรูปได้เลยนะครับผม จะเป็นพวกปั๊ม Radial นะครับ พวกเนี่ยมันจะทำ Pressure ได้แต่ 400 บาร์นะครับ จนถึง 700 บาร์ แล้วแต่รุ่นนะครับ บางรุ่นเล็กๆหน่อยก็จะได้ 700 บาร์นะครับ แต่บางทีมันเล็กไปนะครับ มันก็จะจ่าย พวกนี้มันจะจ่ายแค่ 0 จุดกว่าๆ cc นะครับ จนถึง 2-3 cc เท่านั้นนะครับ ถ้ามากกว่า 4 ไปแล้วเนี่ยจะได้แค่ 400 บาร์ 700 บาร์ 400 บาร์เนี่ย มันบอกอะไรเราครับ มันก็จะบอกว่าปั๊มตัวนั้นอ่ะมันจะมีราคาที่แพงนะครับ ตั้งแต่ 40,000 เป็นต้นไปนะครับ จนถึง 80,000 นะครับผม ก็แล้วแต่ขนาดรุ่นที่เราเลือกนะครับ ยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งแพงนะครับ pressure ทนได้เยอะก็ แพงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะมีราคาประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราลงทุนที่ตัว Power Unit เนี่ย แพงแล้วถูกไหมครับ กระบอกที่เราใช้เนี่ยก็สามารถที่จะเล็กได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ กระบอกที่ใหญ่นะครับ แต่ถ้าเราลงทุน Power Unit เนี่ยตัว เล็กนะครับใช้ปั๊มถูกๆนะครับ พวกเกียร์ปั๊มในการยิงนะครับ หรือแค่ piston ปั๊มนะครับ piston ปั๊มจริงๆก็จัดเป็นปั๊มที่แพงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่ผมเห็นในบ้านเราเนี่ย ก็จะใช้เป็นตัวเกียร์ปั๊มนะครับในการยิงตัวเล็กๆนะครับ มันก็จะรับ pressure ได้ประมาณ 200 บาร์นะครับ มันก็ต้องใช้กระบอกที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วกระบอกที่ผมเห็นก็ บอ180 ถึง 200 นะครับ มันก็จะหนักนะครับในการเคลื่อนย้ายนะครับ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ กระบอกเบาก็เคลื่อนย้ายง่ายกว่านะครับ แล้วก็ถูกกว่าด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญคือ อุปกรณ์ที่เราลงไปนะครับ 200 บาร์ 400 บาร์ 700 บาร์เนี่ย ความอันตรายมันแตกต่างกันนะครับผม ซึ่งถามว่า 200 บาร์เนี่ยอันตรายไหมมันก็อันตรายนะครับ ต้อง safety ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ 700 บาร์ก็ต้องอันตรายกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้อุปกรณ์นะครับ กับพวก 700 บาร์เนี่ย อุปกรณ์ต้องค่อนข้าง ดีนะครับผม อย่าง สายไฮดรอลิกที่ใช้นะครับ ก็จะต้องมี ลวดนะครับ ขดลวดนะครับ ไปกับสายไฮดรอลิกนะครับผมขอบ ไปด้วยกันนะครับ ก็คือการมันระเบิดหรือแตกนะครับ มันจะได้ไม่แยกออกจากกันหรือดีดสะบัดนะครับ ก็ต้องมีอะไรนะ ตัวขดลวดนะครับ ล้อมไปกับตัวสายไฮดรอลิกนะครับ ถามว่า200 บาร์มันแตกระเบิดได้ไหมนะครับ มันก็แตกระเบิดได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวสเปคสายที่เราใช้เนี่ย ส่วนใหญ่ถ้า 200 บาร์เนี่ยมันจะรับได้ 315 บาร์ มันก็แตกยากนะครับ แต่พวกสาย 700 บาร์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะรับได้ 700 บาร์พอดีนะครับ เวลาเราใช้ก็พยายามอย่าให้มันถึง 700 บาร์ตามสเปคเขานะ แต่ส่วนใหญ่แล้วสเปคพวกเนี่ยมันจะทำไว้เกินอยู่แล้วนะครับ สามารถรับได้เกินนะครับ แต่ก็ไม่ควรนะครับผม อย่าไปทดสอบกับตัว ของจริงเลยดีกว่า เพราะว่ามันอันตรายนะครับผม ทีนี้เรามาดู วงจรไฮดรอลิกที่เราออกแบบกันบ้างนะครับ ในชุดตัวที่ออกแบบตัวนี้นะครับผม ทางลูกค้าเนี่ยปรึกษามาแล้วว่าเขาอยากใช้เป็นตัวเกียร์ปั๊มนะครับ จะได้ ลดคอสตรงนี้ลงไปนะครับ เพราะกระบอกที่เขามีเนี่ยค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะครับ เป็นบอ180นะครับ ก็สามารถยกได้ถึง 43 ตันนะครับผมต่อเสาต้นหนึ่ง ซึ่งของเดิมเขาเนี่ยก็เคยใช้ไว้อยู่แล้วล่ะ เราก็เลยออกแบบเจ้าตัวนี้ออกมาให้นะครับผม มันก็จะเป็นตัวเกียร์ปั๊มตัวหนึ่งแล้วก็มอเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ประมาณ 5 แรงนะครับ ไปขับกับเจ้าตัว hand valve นะครับ เมื่อโยก hand valve เสร็จแล้วนะครับ ก็จะปล่อยน้ำมันไปตาม port ต่างๆ ผ่าน ball valve นะครับผม ball valve พวกเนี้ยเวลาเราใช้ตัวไหนแล้วก็เปิดตัวนั้นนะครับ มันก็จะวิ่งไปเส้นนั้นนะครับ พอวิ่งไปเส้นนั้นมันก็จะเข้ากระบอกนะครับ พอกระบอกยืดพอละ เราก็ปิด ball valve นะครับ เป็นตัวล็อกน้ำมันนะครับ ไม่ให้กลับมา ก็มีหลักการง่ายๆอยู่แค่นี้เองครับ พอเราจ่ายตัวอื่นเสร็จเราก็จะเปิดตัวนั้นนะครับ พอเราเลิกใช้แล้วก็ปิด มันก็จะไม่มีน้ำมันเข้าไปนะครับผม ปิดไว้อย่าไปเผลอเปิดนะครับ ถ้าเปิดมันก็จะหล่นนะครับกระบอก เรา ข้อควรระวังสำหรับการใช้งานพวกประเภทพวกนี้นะครับผมก็คือน้ำมันเนี่ย ห้ามขาดเด็ดขาดนะครับ ยิ่งถ้าเป็นตัว High Pressure นะครับ ตัวพวกที่เป็นเรเดียนที่กล่าวไปแล้วเนี่ย ห้ามน้ำมันขาดเด็ดขาดเลยนะครับผม ถ้าเกียร์ปั๊มเนี่ยยังพอน้ำมันขาดได้ แต่ก็ไม่ควรนะครับ แต่ก็ขาดได้ มันค่อนข้างจะทนกว่านะครับ เนื่องด้วยการ โครงสร้างการทำงานของมันเนี่ยเป็นเกียร์นะครับ แบบง่ายๆ แค่2เฟืองขับกันนะครับ ก็จะทำให้มันทนกว่า แต่การรีด pressure เนี่ยมันก็จะได้น้อยกว่า เนื่องจากโครงสร้างที่ง่ายๆของมันนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วข้อควรระวังก็คือห้ามน้ำมันขาดเด็ดขาด เพราะว่า พวกอุปกรณ์ไฮดรอลิกทุกชนิดแหละครับผม น้ำมันขาดมันก็จะไม่ทนนะครับ โดยเฉพาะเจ้าตัว ปั๊มเรเดียนนั่นเองนะครับผม ต้องห้ามน้ำมันขาดเด็ดขาด ซึ่งกรณีที่จะเกิดน้ำมันขาดได้ก็เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้สูงเลยนะครับ เพราะเวลาเราใช้กระบอกไปหลายๆกระบอกแล้วเนี่ย น้ำมันมันไปอยู่ในกระบอกหมดนะครับ บางทีบางตึกเนี่ยมันมีหลายสิบเสานะครับ ก็ใช้กระบอกไปเกือบ10กว่าตัว น้ำมันเนี่ยก็จะไปอยู่ในกระบอกนั้นหมดเลยนะครับ เราต้องคอยเติม ออกเติมเข้าไป เติมเข้าไป เติมเข้าไป แล้วเมื่อน้ำมันกลับมามันจะล้นถังนะครับ เราก็ต้องทำตัวก๊อกน้ำที่ตูดถังไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเปิดเดนน้ำมันออก เมื่อน้ำมัน ออกจากถังแล้วนะครับ เราก็สามารถรับน้ำมันจากกระบอกเนี่ยกลับมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้เนี่ยก็ต้องอาศัยการสังเกตเฝ้าเครื่องจักรอย่างน้อยเนี่ย1คนละในการคุมเครื่องจักร ต้องเฝ้าตลอดนะครับผม ตลอด การทำงานเลย ในส่วนของเครื่องดีดบ้านนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจอยากปรึกษาอะไรตรงไหนนะครับผม หรือว่าอยากจะสร้างเครื่อง Power Unit นะครับเราก็รับออกแบบนะครับตามงบประมาณที่ท่านให้มาเลยนะครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ